สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ วัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ วัดพระบรมธาตุอะไร เหรอ วันนี้เรามาอยู่กันที่
ตลาดนัดจตุจักร
เจดีย์หลวง วันนี้นะครับเรามาเที่ยวกันที่ พระบรมธาตุเจดีย์หลวงวรวิหารใช่ไหม นี่นะครับทุกคน เจดีย์หลวงเป็นยังไงบ้างมาเจดีย์หลวงรอบที่ ล้าน นิดนึงนะ ตรงนี้นะครับทุกคนมาเที่ยวได้นี้จะเป็นอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะครับเจดีย์หลวง บริเวณนี้จะเป็น เสาอินทขิล นะครับทุกคนนี่ตอนนี้เราก็มา ดึกแล้วเขาก็ปิดแล้ว เป็นเสาอินทขิลนะครับแต่ว่าห้ามสุภาพสตรีเข้าเนาะเพราะว่า เสาอินทขิลเนี่ยก็คือเป็นเสา หลักเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับตรงนี้ มาสักการะได้นะครับทุกคน จากประตูท่าแพเดินมาช้อปปิ้งต่างๆนานาแล้วก็เดินมาสักการะตรงนี้ได้ตอนนี้ก็เวลากี่โมงละ ตอนนี้เวลา 4:53 เกือบจะ5 ทุ่มแล้วก็วัดก็เปิดถึงประมาณเที่ยงคืนมั้ง มาได้นะทุกคนจริงๆเราก็อยู่กันที่ถนนคนเดินนะครับตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วร้านเขาก็เริ่มเก็บแล้ว เราก็มาเดินกันเนาะเพราะว่า อะไรก็ไม่ได้เพราะอะไรหรอกเพราะว่าขี้เกียจมาถ้าสมมติว่าเรามาประมาณ6 โมงถึงแบบประมาณ3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยคนมาแบบเยอะมากแต่แบบ มาช่วงวันเนี้ยก็แบบคนกำลังซาซาแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรขายแล้วอะจริงๆ ร้านนวดเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆอะ ทุเรียน เสียวฟันมาก กลับไม่เข้า อ่ะ มาเวลานี้ก็จะ ชุลมุนนิดนึง เพราะว่าแบบ เขากำลังเก็บร้านเก็บอะไรกัน แล้วก็รถของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะเยอะ มันก็จะเดินยากลำบาก แต่ไม่มีใครมาเดินเวลานี้หรอก เวลานี้เขาก็ กลับกันแล้ว ทุกคนถ้าอยากมาก็มาตั้งแต่6 โมงแบบถ้าอยากคนเยอะๆแบบเจอหน้าคนหลายๆคนเนี่ยก็มาตั้งแต่6 โมง แต่ถ้าแบบอยากคนน้อยๆก็3 ทุ่มครึ่งเนาะกำลัง คนกำลังน้อยกำลังแบบกำลังซาเนี่ยก็มาได้นะครับ